Okay, ladies, you can remove your mask if you were staying here. Yes, but keep the face shield on, okay? Take off your mask. The face shield needs to be on all the time, okay? Thank you.
พี่ครับขออนุญาตให้ข้อขวดใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ใช่ไม่จะไปเห็นอะไรใส่หน้ามันจะ โอ้ตายแล้ว นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ มันหมดแล้วค่ะน้อง
ได้ไหม
ขอทีขอทีขอที
อือฮึ
ว่าต้องไหว้เหมือนกันหมด
Here, that later we see. But the demon god also from the Hindu story. You know Ramayana? Ramayana is a Hindu Ramayana. This one also come from the figure. But the size of the demon is 6 meters
พี่
high. Yeah.
พี่เจี๊ยบเข้าไม่สุด
Okay, good, right? Yeah.
พี่เจี๊ยบนางงามยังเข้าไม่สุด
สื่อครับสื่อครับ ขอความกรุณานะครับ
Block อยู่กันหน้าแล้ว
ทางนี้เลยครับ
แรกนี่วาเลนติน่า
พี่ผมขอเชิญนึงเอากล้องให้ผมนิดนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนด้านบนขออนุญาตถอดรองเท้านะครับพี่ครับ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ขึ้นข้างบนถอดรองเท้านะ ถ่ายหมด
อ้าวเหรอ
หายไปหมดแล้ว
ขอรองเท้าที่เดียวไปเลย
เอามองตรงอีกช็อตหนึงครับ
มองตรงเลยพี่มัน Look at me. One, two, three, look at me, look at me.
One more, one more.
One more time.
Look at me too. Look at me too. Sorry.
One, two, three. ไปไหนมาเลย
เดี๋ยวขอวิดีโอกองประกวดหนึ่งช็อตนะครับ
วิดีโอ
เต็มเต็มครับ Yes. ขอวิดีโอนะ You have to bye bye, it's okay. Bye bye. And keep smiling. Okay.
One บ๊ายบายหรือสวัสดี
Bye bye.
บ๊ายบายบ๊ายบาย One, two, bye bye. One more, sorry.
Continue, bye bye.
นักข่าวอะครับช่างภาพที่ไม่กองกดตรงนู้น
One one two three อ่ะขอกล้องหน้าลงนิดนึงแป๊บนึงพี่ Again, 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 sorry. One, two, three. One more time. โอเค One, two, three. Thank you. ขอบคุณครับพี่ได้เลยได้แล้วนะได้แล้วนะขึ้นได้เลย เอาเหรอเรียกได้เลยพี่เรียกได้เลย
คนถ่ายรูปกับ
This way, this way. พี่เดียวให้สัญญาณนะพี่
ได้ครับ Everyone look this. One, two, three.
อย่างเงยหน้ามากมัน reflect
One more time. เดี๋ยวขอกล้องลงนิดนึง
โอเคเนี่ย
Look at me, look at me. One, two, three. โอเคครับขึ้นได้เลย
ยังไม่โอเคครับ
มีสองคนไม่ได้ไหว้สองคนซ้ายอ่ะศรีลังกากับโปแลนด์
เขาเป็นอิสลามเหรอ
โอ้ย
This camera, please.
ได้นะยืนได้เนาะ
ได้ครับเดี๋ยว
ทางขวา
Me too, sorry.
อ๋อดำ
Here. One, two, three. Thanks so much.
ผมว่าเพิ่มตัดเข้ามาสับสนหมดเลยน้ำเหมือนน้ำโอเค
เดี๋ยวขออีกทีได้ไหมขออีกที
โอเค
Sorry, sorry. Look at me. One more time.
This way.
One, two, three. โอเค Thank you.
อันนี้แค่
Okay, now the video. เรียบร้อยนะครับข้างหลัง
ครับผม
โอเค Namaste.
เสร็จแล้วเนาะ
Everyone, namaste.
หมดแล้วเหรอ
เราต้องบอกว่าต้องเตะ
หล่อเว้ย
ครับ
จำไม่ได้
พี่อยากกินอะไรบ้าง
Okay, everyone do like this.
ใหม่ก็หล่อ
One, two, three.
ต้องบอกว่าเตะ
Okay. One again. Okay. One, two, three. Big smile, good. And then finish. ผ่านไหมโอเคครับ
นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวช่างภาพนะครับ ทั้งหมดเดี๋ยวเดินตามน้องไปนะครับเฮ้ยเดี๋ยวดิ
มาด้านหน้าได้แล้วขอ
โทรศัพท์ขอลงแป๊บนึงครับ โอเค Look at me, look at me. One, two, three. โอเค One more time.
เด็กชัดมากอีก
One, two, three. โอเคครับ One more, one more.
เดี๋ยวตามมาเลยโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวนี่ฉันเป็นอะไร เลือกโฟกัสไม่ติดนะผมรู้มันเจอคนสวยขึ้นมา
ข้างหน้าได้ภาพแล้วนั่งลงนะคะ
ของหลังด้วยครับของหลังด้วย นางงามเป็นลม นางงามร้อนเป็นลม
Big one, right? Okay. Okay, guys. Dip in the water and blessing yourself three times. One for healthy, one for lucky, and one for wealthy. Wait, wait, just.
ไม่ต้องโบราณต้อง
Oh, face you, face you. Face you. Okay, then we wait.
ได้ครับ One more, one more. Smile. One, two.
กล้อง this camera. Please look at me. Please look at me.
One, two. Thanks. ใช่ครับ
สวยนะคะ
โอเคเปลี่ยนชุดใหม่เปลี่ยนชุดใหม่ มูก ได้ไหมถ้าปุ๋ยเปลี่ยนชุดใหม่ เปลี่ยนเซตใหม่เลย ตรงนี้ ไม่มีใครแจ้ง เปลี่ยน มูฟ เปลี่ยนเซต
เดี๋ยวเสร็จแล้วผมขอกองประกวดเป็นวิดีโอนิดนึงนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
เอาเลยครับ
อันนี้ใหม่ได้ไหมแป๊บนึงครับ
ได้
เอาไว้ก่อนนะ One one two three one two three ติดข้างหน้าครับขอแป๊บนึงครับ
นะครับขอกองประกวดแป๊บนึงครับ โอเคเดี๋ยวขอวิดีโอนิดนึงนะครับโอเควิดีโอ Look, I want to acting like that. โอเค one keep continue. โอเค
โทษทีโทษที
Put on water. Yes, and hold on. Put, yes. Look at the camera. Thank you. And step two, put your head. Yes, hold on. Thank you, lady. And good luck for you.
โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาให้ครบห้าเนาะแป๊บนึงนะครับ
Now and Step one, put on water and hold on. Yes, and then look the camera. Look at the camera. Yes. Very nice. You smile. Yes.
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
Oh, I'm sorry. One more. And Cambodia, Laos, and El Salvador. Yes, put on the water. Yes, thank you. ได้ไหมครับ And step two, did you put on your head and hold on? Yes. Yes. Touch your head. Okay, and look at the camera. Thank you. Very, very nice.
พูดนะครับ
ขอบคุณนะคะ Have a good luck good day for you.
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะเจอกันที่เวียงจันทน์
Everyone look at me.
เสร็จแล้วข้างหลังด้วยนะ
เวรละเวร ละ
One, two, three.
เสร็จแล้วขอกล้องหลังด้วยนะครับ ได้ยังได้ยังขอกล้องหลังหน่อยนะครับ ข้างหน้าเสร็จแล้ว
นั่งลงนะครับ
ย่อได้ไหมครับ ย่อได้ไหม ดิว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 ลงได้ป่ะดิว
ย่อลงได้ไหมย่อลง
ดิว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้บางคนได้บางคนไม่ได้
เอาไหว้ก็ไหว้
ไหว้หมดเลย
ค่ะ นมัสเต
สวัสดีค่ะ
อ้าวอ้าวใครวิ่งเข้าไปน่ะ อ๋อขวดน้ำขวดน้ำ
ขวดน้ำที่เท้า
ข้างหลัง ข้างหลังถ่ายไม่ได้คือไม่ได้ถ่ายแน่ใครชูกล้องวะ ไม่แล้วไม่เด้งธรรมดาได้ไหม
มานะถ่ายเสร็จก้มลงก็ได้นะคะข้างหลังรออยู่นะคะข้างหลังรออยู่นะคะ
เสร็จก้มลงเลยจ้า ข้างหน้าได้ยังข้างหน้าได้ยัง
โอเคเข้ามาเลย
เกียร์หน้าก่อนหน้าเกียร์ก่อน
ข้างหน้าออกก่อนนะครับ
บอกก่อนนะครับ
ยังครับยังครับ ติดหัวครับ ติด
หัวติดหัว
ว่าแล้วแม่งไม่ได้ถ่ายหรอก
ขอผู้บริหารหนึ่งช็อตนะคะ
กูว่าแล้วผมบอกแล้ว
ได้ป่ะ
หนึ่ง สอง สามถ่ายค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ขอทีนะ
ไป
ขอทีนะ sorry
เดี๋ยวนิดนึงนะครับ
One, two, three.
ขอวิดีโอนะครับขอวิดีโอ
วิดีโอวิดีโอ
กูบอกแล้วกูบอกแล้วว่าเป็นลม
ตอนนี้ติด
มีมันมองนะครับ One more again.
กดหน้าอยู่กับคนที่สามข้างหลังอ่ะ
ระวังนะ
โอเคครับ
โอเคไหม
โอเคนะคะ
บอกแล้วเห็นไหมได้ถ่ายน้องอาเลนรอบสองไม่มีหรอก
ไม่มีอยู่จริง
บอกแล้วไม่เชื่อ บอกแล้วไม่เชื่อว่ามันไม่มีอยู่จริง อ่ะเดี๋ยว
ข้างหลัง
เดิน
ข้างหลังจะเป็นลมนะคะ
เดินเร็วหน่อยนะครับ
เอา
โอเคครับ กูบอกแล้ว
ด้านหลังพี่ถามว่าได้เอาไหมเอาไหมจะได้ทำให้ใหม่
ไม่แต่ว่านางงามเป็นลมแล้ว
ใช่ค่ะเป็นลมก็เก็บออกมา
แล้วก็ ใครอยู่ เป็นลมเก็บออกมา
นักข่าวครับเดี๋ยวผมขอเรียกหน่อยน้องเดี๋ยวน้องเขาเดินไม่ไหว
เข้าใจครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับได้
โอ้
ข้างหน้าข้างหลังหลบเข้าไปได้ไหมคะถ้าได้แล้วหลบเข้าไป ติดไหมคะ ข้างหลังมาพอถามแล้วก็ไม่ตอบ
ครับพี่เต้ยพี่เต้ย
นิดนึงครับพี่
ได้พี่เต้ยพี่เต้ย
สวยครับสวยครับได้ครับ
เรียกเลยครับเรียกเลย
ได้ครับสวยครับสวยครับ
กล้องหลังครับกล้องหลัง this way this way
โอเค
smile smile
ยังไม่โอเคครับ
เดี๋ยวขออีกนิดนึงครับ
โอเคนะ
โอเคไหมคะ
โอเคครับพี่เต้ย
โอเคนะโอเคนะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โอเค
ได้ใช่ไหมครับทุกท่าน ไม่ถ่ายไม่ใช่ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ที่เล่นมุกแต่ละอย่างที่เสี่ยงโดนนั่นเลย แต่ว่าชีวิตที่ต้องการโปรตีนจัดเลยเรื่องมาหาต่อ แล้วเดี๋ยวผมไปพี่ด้วยแล้วกันเราได้แล้วผมนะแล้วเดินแบ่งกันด้วย ไปด้วยกันได้ ปรากฏพี่เต้ยเขาพลาดหัวเว้ยมีสองคนนี้อย่างมา